ไปมึงอยากใส่เดียวกับกูใช่ไหมพวกมึง
待っておったぞ、酒井仁。行け、わっぱ。
ไปได้แล้วไอ้หนู
裏切り者の菅笠衆、死であがなうがよい。
พวกเจ้าสมควรตาย
侍なぞ本物の武人とは言えぬ。我らが武勲を抜け抜けと盗む野盗も同然。覚悟しろ。
かかってこい。
งั้นก็เข้ามา การบัวกระทุยการดวลในบึงน้ำท่วม ติ๊ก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  ป๊าบป๊าบ ได้ใช่ไหมได้ไหม ห้ามเก็บดาบ โอ้ย หลบท่านี้ไม่ทันสักที ไอ้ท่ากวาดจากล่างขึ้นบนเนี่ยผมหลบหลบไม่ได้สักที
城育ちの軟弱者め。所詮この程度。
อ่อนปวกเปียกขี้อะไรเรา
息を切らしておるぞ。
โอ้ย โอ้ยถีบด้วยเหรอเนี่ยมันหลบยังไงผมผมหลบไม่ได้อะท่านี้เป็นท่าที่หลบไม่ได้นะ เอาไม่คุยแล้วเหรอ ไม่คุยแล้วเหรอจ๊ะ โอ้ย จบ ป๊าบป๊าบป๊าบ นิ่งสถิต การดวลในบึงท่วมน้ำ กำลังจะ
さらば浪人。
กำลังจะอาบน้ำท่วมลาก่อนไอ้สอง แม่ มันช่างสวยงามซะเหลือเกิน
竜蔵曰く、そなたは無類の剣客だと。
ก็ลองดู
この身で確かめさせてくれ。
信じた方が身のためだぞ。
俺は太刀と共に育った身だ。そなたの命の心配をするんだな。
หาเรื่องหาเรื่องอ้าว ไอ้ครั้งนี้ ไอ้คาเซเข้ามาทำไมอ่ะ สมาธิ จิตมั่น อย่าสนใจอะไร คำพูดมาจาก The Last Samurai นะครับ ฮิโรซุเนะ ปึ๊บ อุ้ย มันเป็นสีแดงมันเลยมองยากว่าตัวไหนเป็นตัวหลบได้โอ้ย
<laughs> 竜蔵の話、偽りではないか。
それは。
โอ้ย ทำไมถึงชอบเก็บดาบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง อี เก็บดาบอีกแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บอ้าวกาแตกกาแตก อู้เรียบร้อยโดนมันสวนมาทีนึง อี การดวลในทุ่งดอกพะพลึงแดง
お主、なかなかの使い手であった。
เราสู้ได้ดีแต่เราหมดธุระกันแล้ว โอเคครับเราก็มาถึงแล้วไม่เอาไม่ใช่ตกปลา
堺殿、
แต่เขาภาวนาอยู่
よく来てくださった。
เออกูก็เกือบคางแตกเหมือนกัน เอาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ไม่คุยไม่อะไรก่อนเลย จิตนิ่งสมาธิมั่น อ๋อปึ๊บ คิโยจิกะอ่ะ โอ้ย กูก็ทำได้ เซ มาต่อกัน
あなたには消せませんか。すべて金のためです。
นี่เป็นแค่งานใช่ ป๊าบป๊าบป๊าบ ป๊าบ ป๊าบโอ้ยเสียบเสียบมาได้ มันเก็บดาบ กูแทงดัก ป๊าบป๊าบป๊าบอู้เต็มรักเลย เก็บดาบอีกแล้ว อี ปึ๊บปึ๊บนิดเดียวนะมึงนะ สวรรค์ลงทัน เรียบร้อย การดวลใต้น้ำตก โอเคครับเราก็มาถึงแล้วลงมาแล้ว การดวลในเกลียวคลื่นเนี่ยผมว่าอยู่มันต้องมีคนนั่งตกปลาคนหนึ่ง
お目にかかれて光栄の極み。
ข้าก็เป็นเกียรติเหมือนกัน
さあ始めましょう。太刀を構えてください。
ก็ข้าพร้อมแล้วนี่ไง เอาก็กูกดรับ quest มึงแล้วไง อะไรวะ เออต้องเอาดาบฟันมันก่อนงี้เลย
引く意志はないのか。
เราไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เลยนะเว้ย
約束は約束、浪人であろうと果たさねばなりません。
好きにしろ。
ตามใจมึงแล้วกัน การดวลแห่งเกลียวคลื่น อี เก็บดาบอีกแล้ว อุ้ยทำไมมันฟันต่อเนื่องจังเลยวะ ฟันต่อเนื่องดีมาก โอ้ย โอ้ โอ้ย เก่งเว้ยไอ้นี่เก่ง เก็บดาบ เสียบ ปั๊บปั๊บ โอ้ย ตายจนได้ เมื่อกี้โดนต่อเนื่องนะครับมันเลยเบรกมันเลยเบรกไม่ทัน ต้องตั้งใจเล่นสักหน่อย ปั๊บปั๊บปั๊บ ส่วนมันฟันต่อเนื่องครับเมื่อกี้ ล้อเล่นกับกูเหรอ ล้อเล่นกับกูเหรอ มามามาอย่าถอยเก็บดาบโดนสิครับโดนสิครับ
今引けば生きて返してやる。
ยอมแพ้ซะมันไร้สาระนะ โอ้ยเจอส้นตีนอีกกู โอ้มันเหลี่ยมตามันเหลี่ยมตาใจเย็นๆโอ้ยโดนอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ป๊าบป๊าบป๊าบ มา เสียบไปอีกทีหนึ่ง โอ้ย จิตมั่น จิตนิ่ง ได้หมด ปั๊บ ปั๊บ
今引けば生きて返してやる。
僭越ながら言うことは。
ปึ๊กปึ๊ก มา ลูกไหนก็มา กาแตก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ป๊าบป๊าบป๊าบ เสียบดัก โอ้ อย่าเพลินอย่าเพลิน บอกใครบอกตัวเองบอกกูนี่แหละ เอาเซ ปั๊บปั๊บ เฮ้ย จัดยาว การเดินแห่งเกลียวขึ้น อ่ะ คงรอข้านานแล้วสินะ
ようやくか。
มาเสียที
首を伸ばして待っておったわ。
むごたらしい
นี่มันบ้าชัดๆเจ้าหาใช่นักรบเป็นเพียงฆาตกรสวะ
人の道から外れた畜生め。
良い面構えだぞ。さあ早く来い。切り殺したくてたまらないのだ。
รอเวลานี้มานานแล้วมันฆ่าคนแก้แก้รอกูเหรอ ฆ่าคนฆ่าเวลาอย่างนี้เหรอระหว่างที่รอ ไอ้สัตว์ ผมจะพยายามไม่ตายครับ จะพยายามไม่ตับยายตายยับ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
มา มาถึงก็วิ่งใส่เลยเหรอ ฮะ มาถึงก็วิ่งใส่เลย กูทำได้
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เอาเซ
早く来れば誰も切らずに済んだのだ。
เออ กูจะฆ่ามึงล้างแค้นให้พวกเขา
ざれ言。
อีเก็บดาบ เก็บดาบโดนสิจ้า ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย ต่อเนื่อง ต่อเนื่องดีเหลือเกิน มันคอมโบ เก็บดาบอีกแล้ว โดนสิ เกือบ เกือบโดน นานๆจะ นานๆจะ perfect dodge ได้ มา มาเลย ตัวกูเปื้อนโคลน มึงก็เปื้อนเลือด มันจะต่อเนื่องเกินไปแล้ว ไอสัตว์ อุ้ย อีกนิดเดียวเอง ตายเป็นเรื่องธรรมดา ของคนอย่างผมที่เล่นเกม คาเนโทโมะ ไอ้คาเนโทโมะ ปึ๊บปึ๊บอย่าไปเหยียบศพคน
早く来れば誰も切らずに済んだのだ。
มึงอย่าไปเหยียบศพคน
ざれ言。
มานี่ มานี่ อย่าไปเหยียบศพคน พูดไม่ออก ระหว่างมันตีต่อเนื่องกูพูดไม่ออก หามุมหาเหลี่ยมก่อน เอาไหมมา ป๊าบป๊าบ บล็อกได้เหรอ กูแพรรี่ได้ ปั๊บ เก็บดาบอีกแล้ว ตาย การดวลใต้ใบไม้แดงจบ
冥土で皆に詫びよ。
เจ้าจะฆ่าใครไม่ได้อีกแล้ว การดวลถ้ำใต้น้ำตก ผมว่าโคจิโร่เป็นบอสที่เก่งที่สุดในเกมแล้วนะครับ โอ้ตอนสู้กับมันนี่ตายยับ มาโคจิโร่ เข้ามาแล้ว
酒井仁、待ちわびたぞ。
อ่ะข้าเจอเจ้ารอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ แต่ข้าตายยับเลยตอนเจอเจ้าครั้งแรก
お主の鎧、修羅の呪いを受けておると聞いた。
信じてくれるか。
この世にあってはならぬものだ。
เจ้าควรเป็นตำนานต่อไป การดวลบนกระจกศักดิ์สิทธิ์แห่งแสง เอ้ย แห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ แห่งอะไรพูดมั่วซั่วไปไม่ค่อยอ่าน อันนี้ต้องจิตมั่นเลยนะครับ มั่นโคตรๆเลย หน้าตาเคร่งขรึมมาก โอ้ย สอยกูเลย เก็บดาบ เจอสิ โคจิโร่
ป้าป้า
เกือบ ต้องมีสมาธิสักหน่อย เพราะว่ามันเก่งเหลือเกิน ไอเวนนี่เก่งนะครับ สำหรับผมแล้ว เก็บดาบอีกแล้ว ทีของกูสิ
幾千もの人を
ข้าสังหารคนนับพัน
どれも甘美な思い出よ。
แต่ละครั้งล้วนหอมหวาน
講師の申す通り。
เออ โอ้ยแลกกันคนละที ปึ๊บปึ๊บ โอ้ เสียบเต็มลักเลย เก็บดาบอีกแล้ว มา มาตรงนี้ดีกว่า สู้กันอย่างสง่าผ่าเผย เรามันชายชาตินักรบเหมือนกัน เพียงแต่ข้าเป็นซามูไรเจ้าเป็นโลนิน โอ้
ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้มึงยังตามมาเสียบกูอีก ไอ้เวน
ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ
สะ อุ้ยจะพูดแล้วเมื่อกี้
ようやくお前が俺を殺してくれるのか。
เจ้าคือผู้สุดท้ายที่ข้าจะสังหาร
それが望みか。
เรื่องของมึง
ปั๊บปั๊บ
เพลงดาบโอ้ยใช้ใช้ไม่ได้ ของหมดของหมดว่าจะใช้เพลงดาบล่องนภาหน่อย
ปั๊บปั๊บ
จบแล้วนะโคจิโร่เจ้าจบแล้ว สวรรค์ลงทัน เรียบร้อยเทคเดียวผ่าน เฮ้ ดาบทั้งหกของโคจิโร่ จบแล้วเรียบร้อย